ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดจะมาทำการอธิบายฟอร์มอย่างละเอียดเท่าที่แอดจะทำได้นะครับ อันดับแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าไปดูในตัวนักเตะนะครับ หนึ่งเลยที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับนั่นก็คือฟอร์มนักเตะ นะ ถ้าน้องๆเลื่อนลงมาจะเจอคำว่าฟอร์มนะครับตามที่น้องๆเห็นนะครับจะแบ่งได้ออกเป็น 3 ฟอร์มนะครับก็อันนี้เป็นฟอร์มต่ำที่สุดนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลักที่นักเตะแสดงออกมาได้ดีที่สุดในการ์ดนั้นๆนะครับว่าการ์ดนั้นๆสามารถแสดงฟอร์มในแต่ละการ์ดนะครับว่าแสดงออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับอย่างเช่นอาจจะยกตัวอย่างเช่นพ็อกบานะครับ ในซีซั่นนั้นอ่ะเขาจะมีช่วงของเขาว่าเขาแสดงฟอร์มได้ดีไหมอ่ะมองมาดูกองเต้เห็นไหมเขาก็จะเป็น standard อันนี้ก็มาเป็นระดับกลางนะครับ ต่อไปเอ็มบัปเป้นะครับก็จะเป็นฟอร์ม unwavering นะครับก็คือฟอร์มสูงสุดนะครับก็แสดงศักยภาพมาได้ดีนะครับสม่ำเสมอนะครับก็ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวแอดจะเริ่มทำการอธิบายนะครับเกี่ยวกับฟอร์มนะครับเราไปเริ่มที่อันแรกก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือ inconsistent นะครับผมก็สำหรับพ็อกบานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอธิบายที่ฟอร์มที่พ็อกบามีก่อนแล้วกันนะครับก็คือฟอร์มที่ต่ำที่สุดนะครับผม ก็สำหรับพ็อกบานะครับมีฟอร์มเป็น inconsistent นะครับก็คือฟอร์มที่ไม่แน่นอนนะครับก็สำหรับฟอร์มนี้นะครับผมก็ส่งผลในชีวิตจริงนะครับ ในส่วนหนึ่งเลยก็คือในชีวิตจริงของเขานะครับ นักเตะคนนี้มีลูกเล่นที่หลากหลายนะครับผม สภาพร่างกายของเขานะครับไม่คงเส้นคงวานะครับ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เสมอนะครับ ก็ประมาณนั้นในการ สำหรับฟอร์ม inconsistent นะครับ และก็นักเตะจะมีอาการ ลูกศรสีส้มกับสีแดงนะครับ อยู่เสมอนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็คือลูกศรหัวตกนั่นเองนะครับ แล้วก็กึ่งหัวตกก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ที่ ในกรณีที่เขาเป็นฟอร์ม C นะครับถ้ามีฟอร์มที่เป็น B หรือว่าสูงกว่านั้นที่เป็น A นะครับ ก็จะมีในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดจะอธิบายทีหลังนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆในฟอร์มของนักเตะส่วนนี้ที่เป็นฟอร์ม C ก่อนละกันนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับสำหรับกองเต้นะครับจะมีฟอร์มเป็นอยู่ที่ฟอร์มที่ standard นะครับผมก็คือฟอร์มกลางนะครับก็ฟอร์มนี้จะส่งผลยังไงนะครับฟอร์ม standard นะครับโดยทั่วไปนะครับลูกศรจะเป็นสีเหลืองนะครับก็คือลูกศรฉีกไปทางขวาถ้าทุกคนสังเกตนะเดี๋ยวอาจจะอธิบายทีความสม่ำเสมอในเสถียรภาพของประสิทธิภาพของผู้เล่นนะครับว่าผู้เล่นนะครับสามารถแสดงออกมาได้ดีแค่ไหนใน การแข่งแบบนั้นๆนะครับก็นักเตะจะเป็นฟอร์มที่อย่างแอดเคยบอกไปนะก็คือ หัวเหลืองนะครับซะส่วนใหญ่ในการเล่นก็คือ standard ก็คือจะแสดงค่าพลังในส่วนนั้นของเขานะครับ จะนักเตะจะไม่มีอาการเหมือนฟอร์ม inconsistent นะครับก็คือจะหัวตกหรือหัวสีส้มบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับโอเค ต่อไปนะเป็นฟอร์ม unwavering ก็คือฟอร์มสูงสุดก็เป็นฟอร์มระดับ 3 นะครับผม ต่อไปฟอร์ม unwavering นะครับก็คือฟอร์มสูงสุดของผู้เล่นทุกคนที่มีอยู่นะครับก็คือนักเตะก็จะแสดงเสถียรภาพมาได้ดีที่สุดนะครับโอเคแอดจะยกตัวอย่างมาเช่นเอ็มบัปเป้ที่มีฟอร์มเป็น unwavering นะครับทุกคนคงรู้สึกถึงศักยภาพของเอ็มบัปเป้อยู่แล้วนะครับโอเคมาอธิบายกัน Unwavering นะครับฟอร์มไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมฟอร์มนี้บ่งบอกถึงยังไงนะครับ นักเตะจะมีความสม่ำเสมอนะครับผมในการเล่นนะครับ ก็คือนะครับ ความสม่ำเสมอของเขาคือนักเตะที่มีฟอร์มนี้นะครับผมในจังหวะที่เขาเป็นฟอร์ม C นะครับนักเตะจะมีโอกาสที่ว่า หัวสีเขียวแล้วก็หัวตั้งนะครับ ฟอร์มเขาจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ประมาณนั้นนะครับนักเตะก็จะมีโอกาสหัวตั้ง หรือฟอร์มสีเขียวบ่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์มเบื้องต้นของในการ์ดนั้นๆนะครับโอเค ต่อไปเราไปพูดถึงฟอร์มอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ A B C D E นะครับผมว่าแต่ละอันมีความหมายอย่างไรนะครับโอเคปะ โอเคครับต่อมาที่ฟอร์ม A B C D E นะครับ ในกรณีของนักเตะที่เป็นฟอร์ม E นะครับผม นักเตะจะแสดงผลนะครับในชีวิตจริงนะครับ ในส่วนของฟอร์ม E นะครับก็คือนักเตะจะแสดงผลมาได้แย่ที่สุดนะครับผมก็คืออาทิตย์นั้นนะคือเขาเล่นได้แย่มากๆนะครับก็คือฟอร์ม E จะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่หัวตกบ่อยนะครับแต่เราจะไปดูฟอร์ม เปอร์เซ็นต์การหัวตกของเขาในแอปได้อีกทีนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อย่างเช่นฟอร์ม B นะครับนักเตะก็จะมีโอกาสหัวตั้งบ่อย หรือว่าหัวสีเขียวบ่อยนะครับการที่ว่าฟอร์มที่เขาเล่นมาใน แมตช์นั้น แล้วก็อาทิตย์นั้นๆนะครับผมว่าเขาเล่นมาศักยภาพได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ การวัดศักยภาพก็จะขึ้นอยู่กับเรตติ้งของนักเตะที่ว่าได้มานะว่าเรตติ้งเขาดีไหม อย่างเช่นนักเตะที่เป็นฟอร์ม A อย่างเช่นสมมติแอดยกตัวอย่างมาเช่น สมมตินะเอ็มบัปเป้สามารถเป็นฟอร์ม A ได้ใช่ไหมอันนั้นเขาก็อาจจะยิงประตูได้ แล้วก็มีส่วนร่วมในเกมอย่างดีนะครับทำให้เขาสามารถมีโอกาสที่หัวตั้งบ่อยมาก ๆเลยนะครับ จะเป็นมีเปอร์เซ็นต์ในการบอกอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์ที่ว่าตัวเกมได้บอกไว้ดีกว่านะครับแอดจะพาเข้าไปดูในแอปแอปหนึ่งนะครับผมก็คือ EF Hub นั่นเองนะครับโอเคนะครับเป็นแอปที่ดีนะแล้วก็แสดงศักยภาพ เวลาเราจะอัพนักเตะนะครับ เราก็มาอัพได้ที่แอปนี้เลยนะครับผมก็ตามชื่อที่บอกเลยนะครับ EF Hub นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่นักเตะคนแรกก่อนนะครับ เราเลือกเป็นที่ฟอร์ม A นะก็คือฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับในการเลือกนักเตะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่วินิซิอุสกันเลยนะครับผม ถ้าเรามาสังเกตฟอร์มนะครับเขาจะมีฟอร์มเป็นฟอร์มที่2นะก็คือฟอร์ม unwavering นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้ไหมฟอร์มที่ 2 นี่คือฟอร์มสูงสุดนะครับ unwavering นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูที่เปอร์เซ็นต์นี่นี่เห็นเปอร์เซ็นต์ไหมอันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ในการบ่งบอกศักยภาพของนักเตะว่า ใน แมตช์นั้นอ่ะเขามีโอกาสที่ว่าหัวตั้งหรือหัวตก อะไรได้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูที่แอปนี้ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเรามายกตัวอย่างอีกคนนึงนะครับผมที่มีฟอร์มเป็น inconsistent นะครับแต่ว่าเขาแสดงศักยภาพมาได้ดีนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นฟอร์มที่แกว่งไม่คงเส้นคงวานะครับ อย่างเช่นเดมเบเล่นะครับผมนักเตะคนนี้นะครับผมจากที่แอดสังเกตนะก็ฟอร์มเขาก็เป็นฟอร์มศูนย์นะครับถ้าแสดงในตัวแอปก็คือฟอร์ม inconsistent นะครับแต่ว่าเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของเขานะครับผมหัวตั้งอ่ะ 52% นะครับแล้วก็ไม่มีอาการหัวตกเลยนะครับแล้วก็หัวเขียวอยู่ที่ 18% นะครับแล้วก็แอดลองเอาไปใช้งานก็ประมาณนั้นเลยหัวตั้งบ่อยมากๆนะครับ ทุกคนก็มาสังเกตในแอปนี้ได้นะว่านักเตะคนไหนมีเปอร์เซ็นต์แค่ไหนในการหัวตั้งหรือหัวตกครับอันนี้ก็จะเป็นฟอร์มในการแสดงผลของนักเตะเมื่อเราจะทำการเข้าไปใน เล่นในโหมดออนไลน์นะครับหรือว่าโหมด rank อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นนูโน่เมนเดสที่มีฟอร์มที่เป็น 1 นั่นก็คือฟอร์ม standard นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฟอร์ม standard ก็แสดงจะอยู่ประมาณนี้นะครับในการแสดงเปอร์เซ็นต์ของนักเตะอยู่ที่ว่าเขาแสดงมาในส่วนนั้นได้มากแค่ไหนนะครับ A B C D E นะก็ประมาณนั้นนะครับผม โอเคต่อไปเราไปดูฟอร์มอีกอย่างหนึ่งใช่สิเราควรเรียกว่าความฟิตทางร่างกายของนักเตะมากกว่านะครับผมความฟิตนะโอเคครับผมตัดภาพมาที่ภาพนี้นะครับทุกคนเห็นอุสมันเดมเบเล่ครับมีฟอร์มเป็น inconsistent นะผมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อย่างที่เคยบอกไปว่า 52% นะครับอ้าวทุกคนเห็นไหมนะครับเขาหัวตั้งเลยนะครับความฟิตทางร่างกายเขานี่คือแบบ ศักยภาพคือเต็มร้อยนะครับแสดงออกมาได้ดีนะครับนักเตะที่มีความฟิตที่ดีนะครับจะทำให้เราเล่นดีนะครับแสดงศักยภาพมาได้เต็มที่อย่างแน่นอนในแมตช์ที่เราต้องการนะครับผมก็ประมาณนั้น ในกรณีของความฟิตนะครับจะ buff ค่าพลังของนักเตะขึ้นมานะครับผมก็ประมาณนั้นอย่างเห็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ไหมเขามีฟอร์มที่เป็น unwavering นะครับผมแล้วก็มีฟอร์มที่เป็นฟอร์ม C นะครับเขาก็จะแสดงศักยภาพมาอยู่ที่หัวเหลืองแล้วก็ หัวเขียวหัวส้มแล้วแต่เขานะเพราะว่าเขามีฟอร์มเป็นที่ฟอร์ม C เขาเป็นฟอร์ม unwavering นะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับวินิซิอุสเห็นไหมเขามีฟอร์มที่เป็น unwavering แต่ว่าฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเขาใช้เป็นฟอร์ม B นะครับผมเห็นไหม อันนี้คือฟอร์มสำคัญเลยนะเห็นไหม ก็ความฟิตของเขาก็จะอยู่ประมาณหัวเขียวเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ แนะนำความฟิตและก็ฟอร์มของนักเตะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูความฟิต ในแอปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพื่ออธิบายนะครับผมโอเคแอดจะยกตัวอย่างเช่นเอ็มบัปเป้นะครับแอดจะเข้าไปในร่าง Showtime นะครับผมแล้วก็จะมาทำการปรับนะครับปรับโค้ดให้88เลยนะครับแล้วก็ปรับอันดับแรกเรามาเริ่มที่หัวตกก่อนนะครับค่าพลังเขาก็จะแสดงมาประมาณนี้นะครับลองสังเกต stamina อยู่ที่81นะครับเมื่อเขาหัวตกโอ้ลดไปเยอะไหมทุกคนลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ปรับหัวส้มนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมต่อไปหัวเหลืองก็ฟอร์มปกติของเขานะครับค่าพลังที่แสดงในตัวเกมนะครับก็จะแสดงมาประมาณนี้นะครับต่อไปก็ หัวเขียวหัวตั้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าทุกคนสังเกตนะครับ พวก Epic หรือว่า Legend นะครับผมแล้วก็ Big Time นะครับจะมีฟอร์ม B นะครับก็คือเขาไม่มีโอกาสหัวตกเลยแต่ว่าเมื่อก่อนมีนะ ถ้าเป็นนักเตะ standard นะฟอร์ม standard อ่ะอันนั้นมีแต่ว่าโอกาสคือจะเจอนะคือน้อยมากๆเลยที่จะเจอนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปแอดจะแสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนะครับเมื่อแอด ทำการ ตั้งซอนฮึงมินนะครับ สมมตินักเตะเขาหัวตั้งนะ แล้วก็แอดจะลด dex ลงนะครับ ให้ทุกคนสังเกตเห็นไหมฟอร์ม defensive awareness นะครับ ค่าพลัง defensive awareness เขาจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ GK awareness เขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าพลังในการหักล้างของ นักเตะนะครับ แต่ว่า ถามว่ามีผลมากไหมก็อาจจะไม่มากนะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ ค่าพลังที่หักล้างกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการเลือกใช้นักเตะแล้วก็การสังเกตฟอร์มนักเตะนะครับสำคัญมากเลยนะครับผมในการลง rank ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมาสังเกตเปอร์เซ็นต์นะครับในแอปนี้นะว่านักเตะคนนั้นมีเปอร์เซ็นต์ดีแค่ไหนในการเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าผู้เล่นใหม่ควรสังเกตในส่วนนี้นะว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็โหลดมาได้นะแอป eFootball Hub นะครับผมสำหรับแอปนี้นะเป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งเลยนะครับเวลาเราอัพค่าพลังนักเตะแล้วก็มาดูได้ที่แอปนี้นะ แล้วก็เวลาเราจะเช็คความฟิตนักเตะเราก็มาดูได้ที่แอปนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ อธิบายตรงไหนผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ พอดีแอดเพิ่งเริ่มอธิบายนะครับอาจจะอธิบายไม่ดี
ฟอร์ม ABC ก็จะส่งผลใน ลีกนะครับที่ว่าชีวิตจริงของนักเตะที่กำลังแข่งขันอยู่นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็แอดลืมอธิบายไปนะครับส่วนฟอร์มในการ์ดนะครับจะส่งผลตอนที่ว่านักเตะทุกคนไม่มีการแข่งขันนะครับก็จะเป็นฟอร์ม C กันทั้งหมดยกเว้นพวก Epic Legend นะครับผม Big Time อะไรก็ประมาณนั้นก็จะเป็นฟอร์ม C กันทั้งหมดนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมขอโทษที่แอดลืมอธิบายไปตอนต้นนะครับขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ